ผลมวยโลกในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทที่ประเทศอังกฤษ ผลปรากฏว่าอาร์โน บาโบซาจูเนียร์เอาชนะคะแนนแจ็คแคทเทอรัลอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ 115 ต่อ 113 2 เสียง และ 113 ต่อ 115 ทำให้อาร์โน บาโบซาจูเนียร์คว้าแชมป์เฉพาะกาลของ WBO ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทไปครองได้สำเร็จสำหรับรูปเกมการชก เริ่มเกมในยกแรก ทั้งคู่ต่างเผชิญหน้ากัน แคทเทอรัลขยับเข้าใกล้ และต่อยหมัดขวาเข้าที่ศีรษะของบาโบซาแต่พลาดไปอย่างเฉียดฉิว ในยกที่ 2 ทั้งคู่ขยับเข้าหากัน แคทเทอรัลต่อยหมัดขวาเข้าที่ศีรษะของบาโบซายกที่ 3 ทั้งคู่รอที่จะฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของอีกฝ่าย พวกเขามักจะใช้หมัดที่ถนัดในการดวลหมัดกัน และบาโบซาก็ออกหมัดเข้าที่ลำตัว เพื่อปลุกเร้าการต่อสู้ให้ตื่นตัว แคทเทอรัลรับหมัดนั้นได้ดี และตอบโต้ด้วยหมัดซ้ายเข้าที่ศีรษะของบาโบซาจนกระเด็นถอยหลัง ยกที่ 4 ที่ 5 ทั้งคู่ดวลหมัดกันอย่างดุเดือด บาโบซาสามารถออกหมัดฮุกเข้าที่ลำตัวได้อีกครั้ง และแคทเทอรัลก็ออกหมัดซ้ายเข้าที่ศีรษะอย่างแรง แคทเทอรัลเพิ่มความพยายามในการชก เขาออกหมัดซ้ายเข้าลำตัวของบาโบซาและตามด้วยหมัดเข้าที่ศีรษะ แคทเทอรัลดูเหมือนจะอ่านสไตล์ของบาโบซาจูเนียร์ได้ ยกที่ 6 แคทเทอรัลเร่งจังหวะอีกครั้ง เขาออกหมัดซ้ายตามด้วยหมัดขวา แต่หมัดนั้นก็ได้ไปโดนคางของบาโบซา บาโบซาก็ตอบโต้ด้วยหมัดขวาได้สำเร็จก่อนที่จะหมดยก ยกที่ 7 บาโบซาเขาทำผลงานได้ดีที่สุด ด้วยการออกหมัดขวาเข้าที่ลำตัวของแคทเทอรัล2ครั้ง และเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็หันความสนใจไปเล่นงานที่ศีรษะโดยการออกหมัดขวาเข้าที่ส่วนบนของทางแคทเทอรัล2ครั้งอย่างแรง ยกที่ 8 โบโบซาจูเนียร์ยังทำได้ดี เมื่อเขาสามารถป้องกันหมัดของแคทเทอรัลได้ดี โดยการใช้แขนที่ยาวกว่า ออกหมัดเฉียดๆขณะที่แคทเทอรัลเดินลุกเข้ามา ยกที่ 9 ทั้งคู่ยังทำได้ดี แคทเทอรัลสามารถต่อยได้ดี บาโบซาก็สามารถต่อยเข้าที่หัวของแคทเทอรัลได้เหมือนกัน ยกที่ 10 แคทเทอรัลทำได้ดี เขาต่อยหมัดซ้ายเข้าลำตัวทำให้บาโบซาจูเนียร์ล้มลงไป แต่ทางสตีฟเกย์ผู้ตัดสินตัดสินว่าเป็นการลื่นล้มและโบกมือให้ชกต่อไป ยกที่ 11 แคทเทอรัลยิงหมัดซ้ายเข้าที่สันจมูกของบาโบซาแต่บาโบซาก็สามารถรับมือกับหมัดได้ดี และปล่อยหมัดเข้าที่ใบหน้าของทางแคทเทอรัลแบบเต็มๆ ยกที่ 12 ทั้งคู่คิดว่าตัวเองเหนือกว่าคู่ชก บาโบซาป้องกันหมัดได้ดี และยิงหมัดขวาใส่แคทเทอรัลแบบจังๆ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แลกหมัดกัน จนครบกำหนด 12 ยกทำให้อาร์โนบาโบซาจูเนียร์สามารถเอาชนะคะแนนแจ็คแคทเทอรัลอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ 115 ต่อ 113 2 เสียง และ 113 ต่อ 115 อาร์โนบาโบซาจูเนียร์คว้าแชมป์เฉพาะกาลของ WBO ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทและเตรียมตัวไปชกกับทางทิฟิโมโลเปสต่อไปนั่นเอง